กินเข้าไปหมดได้ยังไงเนี่ย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราจะพาทุกท่านมาทานอาหารใกล้ๆบ้านของเรา บรรยากาศร้านจะเป็นแบบค่อนข้างเป็นกันเอง ทุกอย่างดูแลด้วยตัวเองตั้งแต่สั่งอาหาร รับอาหาร จ่ายเงินทอนเงินนะครับ บรรยากาศร้านก็จะเป็นอย่างที่เห็น ค่อนข้างที่จะบีซี่นิดนึงนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราไปเขียนในส่วนของเมนูที่เราต้องการสั่งนะครับ แล้วก็รอเขาเรียกตามเครื่องเรียกนะครับ ซึ่งจะมีหมายเลขของเราอยู่นะครับ อาหารทุกอย่างเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ราคาไม่แพงมาก ต้องเรียกว่าไม่แพงเลยดีกว่านะครับ เพราะทุกอย่าง ยี่สิบห้า บาทนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เราก็สั่งกันมาลองเยอะมาก หลายเมนูนะครับ เจียระไนไม่หมด ก็มีโอกาสก็อยากให้ทุกคนไปลองดูครับ ดูไปสิครับ เรากินเข้าไปได้ยังไงขนาดนี้